นี่เครื่องที่ Upgrade เปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่แล้วนะครับ ลองมาลองดู เปิดเครื่องนะครับ เป็นแบตแล้วเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาบูตกี่นาทีกัน นี่ก่อน Upgrade นะครับ ยังไม่รวม login เนาะก็ประมาณ1นาทีนะครับ พอ login ปุ๊บก็ประมาณ1นาทีก็เรามาเปลี่ยนไป SSD ให้ดูกันนะครับมันจะเป็นไง นี่ก็จะทำการเปลี่ยนนะครับสักครู่หนึ่ง